สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะสำหรับเนื้อหาคลิปนี้นะคะจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะทศนิยมแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นปฐมบทก่อนจะเรียนเรื่องทศนิยมในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเรื่องต่อๆไปนะคะซึ่งเนื้อหาเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นตัวชี้วัดที่เกี่ยวกับเรื่องการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบของสิบร้อยหรือพันในรูปทศนิยมนั่นเองนะคะเนื้อหาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นประมาณสี่ตอนนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามันจะแบ่งตอนเป็นย่อยๆไปอีกนะคะเนื้อหาแรกที่เราจะเรียนนั้นมันเป็นคำใหม่เลยที่เราเจอกันเลยคือคำว่าตัวประกอบนั่นเองนะคะตัวประกอบจะเป็นอะไรหรือมันจะหาได้แบบไหนเราอยากรู้นะคะไปดูกันเลยค่ะ นะคะการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบของสิบ หนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน ในรูปทศนิยมเนี่ยค่ะเราจะพบว่าตัวส่วนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสิบ ร้อยหรือ หนึ่งพัน ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้นะคะเพียงแค่ตัวส่วนนั้นจะต้องเป็นตัวประกอบของสิบไม่ของสิบก็ต้องเป็นของร้อยแล้วก็ไม่ของร้อยก็ต้องเป็นของ หนึ่งพัน ถึงจะเขียนอยู่ในรูปทศนิยมได้นะคะสำหรับในระดับชั้นป ห้าเนี่ยเราจะเรียนถึงแค่ตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน ไว้ก่อนนะคะะไปดูกันเลยค่ะ สำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในคลิปนี้นะคะก็คือจัดทำขึ้นเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถเขียนเศษส่วนนะคะที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบของสิบ หนึ่งร้อยและ หนึ่งพัน ในรูปทศนิยมได้นั่นเองนะคะแต่คลิปนี้นะคะจะแยกออกมาก็คือเรื่องตัวประกอบนะคะเพียงแค่เรียนหาตัวประกอบได้ของจำนวนนับใดๆได้ก็จะสามารถที่จะเลื่อนไปเรียนในเนื้อหาต่อไปได้ง่ายๆนะคะ อ้าวเรามาดูกันเลยค่ะว่าตัวประกอบของจำนวนนับใดคืออะไรนะคะตัวประกอบของจำนวนนับใดเนี่ยหมายถึงจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว จำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวก็คือจำนวนนับที่ไปหารจำนวนเขานั่นแหละนะคะไปหารเขาแล้วลงตัวน่ะตัวนั้นแหละคือตัวประกอบของไอ้ที่หารเขานั่นเองนะคะเช่น ตัวประกอบของสี่หมายถึงจำนวนที่หารสี่ได้ลงตัว ตัวประกอบของสี่หมายถึงจำนวนที่หารสี่ได้ลงตัวนะคะก็จะได้แก่หนึ่ง สองและสี่ หนึ่งหารสี่ลงตัวไหมลงตัวเพราะว่าหนึ่งคูณสี่ได้สี่อ่าดังนั้นหนึ่งกับสี่จะเป็นตัวประกอบของสี่ทันทีเพราะหนึ่งคูณสี่ได้สี่นะคะและสอง สองคูณสองเป็นสี่ดังนั้นสองจึงเป็นตัวประกอบของสี่อ่าครูพุดลองยกตัวอย่างว่าสามล่ะคะเป็นตัวประกอบของสี่หรือไม่ อ่าหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเป็นหรือไม่เป็นตอนนี้ทุกคนกำลังคิดอยู่เลยว่าเป็นหรือไม่เป็นเนาะ สามไม่ใช่ตัวประกอบของสี่เพราะสามหารสี่ไม่ลงตัวนั่นเองนะคะนี่เห็นไหมคะถ้าหารไม่ลงตัวก็ไม่ใช่ตัวประกอบนะคะไปดูตัวประกอบของสิบสองหมายถึง จำนวนที่หารสิบสองได้ลงตัวได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง นะคะ สังเกตนะคะ พบว่าหนึ่งเนี่ยจะคูณสิบสองได้สิบสองดังนั้นหนึ่งกับสิบสองก็จะเป็นตัวประกอบของสิบสองคู่กัน สองคูณหกได้สิบสอง สองกับหกก็จะเป็นตัวประกอบของสิบสองและสามกับสี่คูณกันได้สิบสอง สามกับสี่ก็จะเป็นตัวประกอบของสิบสองไปด้วยนะคะ อันนี้คือเกี่ยวกับนิยามของตัวประกอบ ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าตัวประกอบคือจำนวนนับที่ไปหารจำนวนนับนั้นๆได้ลงตัวนั่นเองนะคะ อ่า ลองมาดูตัวอย่างเลยนะคะ ตัวอย่างแรก จะให้หาตัวประกอบของจำนวนต่อไปนี้นะคะ ก็หาตัวประกอบทั้งหมดของสิบหกเลยนะคะ วิธีพิจารณาก็คือ เอ๊ะ จำนวนใดบ้างที่นำมาหารสิบหกแล้วลงตัวนะ เราก็ไล่ไปเลยค่ะ หนึ่ง หนึ่งหารสิบหกลงตัวแน่ๆนะคะ หนึ่งหารสิบหกลงตัวแน่นอนนะคะ เพราะหนึ่งคูณสิบหกได้สิบหก ดังนั้นหนึ่งก็จะคู่กับสิบหกนะคะ ก็จะเป็นตัวประกอบของสิบหก อะไรอีกคะ ติ๊กตอก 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 สองนะคะ สองเป็นตัวประกอบของสิบหก เพราะสองคูณแปดได้สิบหก ดังนั้นแปดก็จะเป็นตัวประกอบของสิบหกตามไปด้วยเลยนะคะ อ่ะ มีจำนวนใดอีกคะ หนึ่ง สอง แปด สิบหก แล้วนะคะ ตอนนี้ ติ๊กตอก ติ๊กตอก สี่ค่ะ สี่เป็นตัวประกอบของสิบหก เพราะสี่ไปหารสิบหกแล้วลงตัว ดังนั้นตัวประกอบทั้งหมดของสิบหก นะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สี่ แปด และ สิบหก มีจำนวนอื่นอีกไหมคะ ห้าเป็นตัวประกอบของสิบหกไหม ห้าหารสิบหกไม่ลงตัว ดังนั้นห้าไม่ใช่ตัวประกอบของสิบหกนะคะ ก็จะตัวประกอบของสิบหกได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ แปด และ สิบหก นะคะ มีข้อสังเกตนะคะว่า หนึ่ง สอง สี่ แปด และ สิบหก เอาไปหารสิบหกได้ลงตัว ข้อสังเกตก็คือ สิบหก เนี่ยเกิดจาก หนึ่งคูณสิบหก ได้ สิบหก นะคะ และ สิบหก เกิดจาก สองคูณแปด ได้ สิบหก และ สิบหก ก็เกิดจาก สี่คูณสี่ ได้ สิบหก นะคะ เมื่อเรานำมาเขียนเรียงกันเนี่ย ก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สี่ แปด และ สิบหก นะคะ นี่คือตัวประกอบของ สิบหก อ้าว ต่อไปเรามาดูตัวประกอบของ ยี่สิบ บ้าง จำนวนนับใดที่หาร ยี่สิบ ได้ลงตัวนะคะ เอา ยี่สิบ ไปหารอะไรได้ลงตัว จำนวนนับเหล่านั้นแหละจะเป็นตัวประกอบของ ยี่สิบ หนึ่ง แน่นอนค่ะ หนึ่ง คู่กับอะไรคะ หนึ่ง คู่กับ ยี่สิบ นะคะ ดังนั้น หนึ่ง กับ ยี่สิบ เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบ ไปแล้ว อ่ะ สอง สองคูณอะไรได้ ยี่สิบ สองคูณสิบ ได้ ยี่สิบ ดังนั้น สอง กับ สิบ ก็จะเป็นตัวประกอบของ ยี่สิบ ไปโดยทันทีค่ะ จำนวนใดอีกคะ ที่หาร ยี่สิบ ได้ลงตัว อ่ะ ก็จะมี สี่ นะคะ สี่ สี่คูณห้า เป็น ยี่สิบ นะคะ ทีนี้ สี่ กับ ห้า เนี่ยมันชิดกันแล้ว ถ้ามันชิดกันแบบนี้แล้วนะคะ ก็แสดงว่าตัวประกอบของ ยี่สิบ ที่เราหาเนี่ยครบแล้วแหละนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ และ ยี่สิบ นะคะ เนื่องจากนะคะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ และ ยี่สิบ ไปหาร ยี่สิบ ได้ลงตัว ให้ดูข้อสังเกตดีๆนะคะ พบข้อสังเกตว่า ยี่สิบ เนี่ยเกิดจาก หนึ่งคูณยี่สิบ นะ ยี่สิบ ก็เกิดจาก สองคูณสิบ ด้วยนะคะ และก็ ยี่สิบ เกิดจาก สี่คูณห้า เห็นไหมคะ จำนวนที่นำมาคูณกันแล้วได้ ยี่สิบ จะเป็นตัวประกอบของ ยี่สิบ หมดเลยนะคะ ดังนั้นการหาตัวประกอบของจำนวนนับใดๆก็ตามนะคะ ต้องหาจำนวนที่หารมันลงตัวนะ ลงตัวแล้วเกิดจากดูข้อสังเกตค่ะ ถ้าหารลงตัวมันจะมีคู่ คู่ของจำนวนที่คูณกันแล้วได้จำนวนนับนั้นๆที่เราจะหาตัวประกอบ ดังนั้นจำนวนใดที่นำมาคูณกันแล้วได้จำนวนนับนั้น ทั้งสองจำนวนนั้นก็จะเป็นตัวประกอบของจำนวนนับนั้นทันทีค่ะ เห็นไหมคะว่าการหาตัวประกอบเนี่ยไม่ยากเลย เพียงแค่หาจำนวนที่ไปหารจำนวนนับนั้นแล้วลงตัวก็จะเป็นตัวประกอบทันที หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนักเรียนหรือผู้ปกครองที่สนใจเกี่ยวกับการหาตัวประกอบของจำนวนนับแล้วแบบยังงงๆอยู่นะคะ ก็ใช้คลิปนี้ดูประกอบได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ